สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มโพสต์เตือนกระป๋องครีมโกนหนวดระเบิดหลายบ้านโดนเหมือนกันระวังให้ดีหนุ่มรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์เตือนภัยผ่าน ติ๊กต็อก หลังเกิดเหตุกระป๋องครีมโกนหนวดระเบิดงานนี้หลายบ้านเจอคล้ายกันต้องระวังกันให้ดีโดยระบุว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากกระป๋องพวกมีแก๊สระวังกันด้วยนะครับอันนี้กระป๋องครีมโกนหนวดระเบิดซึ่งจากภาพที่เห็นนั้นบอกได้เลยว่าไม่ใช่เบาๆเลยครีมกระจายไปทั่วห้องน้ำแถมผนังยังเป็นรอยอีกด้วยโดยชาวโซเชียลหลายรายก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพราะเคยเป็นเหมือนกันเช่นที่บ้านขวดซอสมะเขือเทศแบบบีบกระจายเลยอีกท่านบอกว่าสายยางรดน้ำวางตากแดดเมื่อวานแตกเป็นทางยาวเลยมันร้อนจัดอีกท่านบอกว่าทางนี้เป็นน้ำหอมที่ปรับอากาศค่ะพุ่งเลยค่ะเป็นต้นอย่างไรก็ระวังกันให้ดีๆนะครับควรเก็บรักษาในที่ที่อุณหภูมิเหมาะสมครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ